เลยนะคะ มีให้เลือกมากมายเลยค่ะ หรือท่านใดนะคะที่มาแล้วอยากได้ของฝากค่ะอาจารย์คะอยากได้ต้นไม้กลับไปฝากคนที่บ้านนะคะ
ยังมียังเหลืออยู่
ยังมีค่ะต้นไม้เรายังมีอยู่นะคะ ไปรับแล้วนะคะ เดินตรงเข้าไปทางด้านขวามือนะคะ
นะครับ อยู่บริเวณลานเวทีเชิงเขานะครับนะจะมีต้นไม้นะจากสวนพฤกษศาสตร์บ้านจอมบึงนะครับ หัวหน้าสวนมาเองนะพร้อมกับทีมงานคนละ5ต้นนะท่านคนละ5ต้นฟรีนะฟรีนะครับ ท่านใดที่ยืนไม่ค่อยตรงนะ ท่านเอาต้นพยุงไปนะต้นพยุงไม่เกี่ยวนะมีเยอะแยะเลยท่านไปเลือกดู
ต้นไม้ฟรีนะคะ5ต้นเลยนะคะเอาไปฝากคนที่บ้านได้เลยนะคะ มางานวิ่งยังไงให้มีต้นไม้
นี่เป็นบรรยากาศหลังการวิ่งนะครับ เราก็มากินกันนะครับ มีเมนูกิน อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้ข้าวคลุกอะไรนะ เมนูอะไรครับ
น้ำพริกลงเรือค่ะ
ลงเรือเรือยอชต์หรือเรือพาย
แล้วแต่ค่ะ
เรือพาย
เรือคายักก็ได้
เรือคายักไปแล้วครับ นักวิ่งเติมพลังกันครับ โทษนะครับ อันนี้ข้าวหมกไก่ข้าวโอ้โหข้าวหมูแดงนะครับข้าวหมกไก่โทษนะครับ
ครับผมเสร็จครับ
อันนี้ข้าวหมกไก่นะครับโอ้โหน่ากินมากๆ จากที่ไหนร้านที่ไหนครับ
ร้านอยู่หน้าซันนี่ค่ะ
อยู่หน้าซันนี่ลาดลีป่ะ
ใช่ค่ะ
ซันนี่ลาดลีไปกินกันได้นะครับ อันนี้เมนูอาหารหลักของเรานะครับ ที่จอมบึงทางวิ่ง